ชายเมืองใดชนะพอกสิยกไอ้ค่ำให้องค์ชายเมืองนั้นทันทีเป็นรางวัลนะเดี๋ยวไอ้ค่ำเฮ้ยเห็นด้วยกับพ่อบ่ล่ะฮะ
ถ้าเป็นความประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่ไอ้ค่ำกับบอขัดเพคะ
อืม
ลูกว่าเป็นคนหูเพคะ
ดีมากไอ้ค่ำ
แล้วหม่อมฉันล่ะเพคะ
อะไรก็ลูก
หม่อมฉันล่ะเพคะ
กีฬาอยากได้หยังก็ลูก
เสด็จพ่อ หาผัวให้หม่อมฉันในเด้อเพคะสิเป็นข้างน้อง
ถึงเวลาได้มันสิได้
หม่อมฉันอยากได้ธนบัตรเพคะ
ฮะ ให้แม่ได้ก่อน
เออเดี๋ยวก็ได้ดอกเออ
พระธิดาอยากได้ธนบัตร
ท่านอามาตย์
พระเจ้าค่ะ
แต่ยิ่งเขาออกเราไปบ่มกี่ฮะ
อ่าได้ยินมาธนบัตรธนบัตรนี่แหละพวกข้า
เฮ้ยคนละเรียง เราสิให้พวกเจ้าเนี่ยไปป้าประกาศตามหัวเมืองต่างๆบอกว่ามือขึ้นสิบห้าคำที่หกพอพญาขอมสิจุดบังไฟ ในมือนั้น องค์ชายเมืองไหนชนะบังไฟในมือนั้นพอกสิยกไอ้คำให้องค์ชายเมืองนั้นทันที
โอ้
ท่องตามที่พ่อบอกนะท่านอามาตย์
ถ้าเป็นความประสงค์ของพระองค์พวกหม่อมฉันรับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ไป
ละในหัวใจพี่เลี้ยงเกือบได้เสียงกับความตาย ไอ้คำลอยมีชายต่างเมืองแต่เขาพุ่น เกิดเป็นมีแนววุ่นขอกระเด็นจากบ้าน เป็นพี่เลี้ยงรักษา พระธิดาบ่ได้ให้หลงกลัวดอกผู้สาย ซอยปกปิดเรื่องไว้ ย่านโทษใหญ่สิลงหัว อา อา พระธิดาสิเอาผัว บ่ให้ไผได้มาหู บ่ให้ชาวเอ่ยน้อเมืองเอ่ย พระธิดาไป
เจ้าของ จักรยานยนต์ยามาฮ่ากุญแจผู้ใดหล่นหายติดต่อรับด้วยนะครับ
โอ้ยละน้อง โอ้ย ละวาสนา ที่น้องสิ้น สิพินนา ใส่ผู้ใด สิพินนา ใส่ผู้ใด ไปเดินละนอ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เอ ลันนา เอาจ้ว โอ้คาถานิยมเสกมนต์ไปข่มหัวใจคนจน อย่าเป็นอันกินอันนอนอย่าเป็นอันกินอันนอนข่มใจคนจนให้กลับเมืองร้อยเกินฝากใจกับเสียงลำเพลินสาวเมืองร้อยเกินลูกพ่อพระลานชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครแต่ไอ้นั้นไงส่งตามสายลม โอ้ยดิฉันสั่งเด้อขอเจ้าของคาถาน้ำปอกคาถานี้ท้องนกกองเป็นสินดินพระเก็บเดินแดงแต่นี้เชิญที่เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์ลูกไม้แต่นี้ลูกหลวงพ่อพรที่เขากลับบ้านจะนอนแต่เขาจากนอนไม่เคยข่าวคราวเป็นดาวเป็นเดือนสูงส่งและเคียงคู่หงก็ที่สูงกลางอยู่กรุงเมืองท้องทุ่งนาคงกินน้ำตาอยู่หลังยังมีช่วยที่เจ้าพ่อมเหสักจะทำก็รักกลับมาแต่ไวช่วยเธอเจ้าพ่อพระลานชัยลูกนอนร้องไห้ทุกวันเลยเชียวใช่แค่เกี่ยวกับใครเดียวและมองนี้แต่ต้องให้พอใช่แค่เกี่ยวกับใครเดียวและมองนี้แต่ต้องให้พอน้องไม่จะฟังนั้นแล้วแต่คอยทุกคนเปรียบใช้ผู้เขากันยังเบาเบาไปประสานตาได้ใครนอกใครเขาไปกำบันเงินน้ำไอ้น้ำตาในห่วงบ้านไปเลยใครเคยเอ่ยคุณตั้งกระชกก็จะพกบอกให้เขาขึ้นมาแล้วมาไปแล้วบ่มีคนไทยก็จะเดินแต่ไปกลับมาให้พื้นขึ้นบาดเจ้าบังตักเจ้าของพ่อไม่เห็นสักคนเป็นหลังคาเมืองมีเมืองให้นำเออมีเมืองให้นำเออ ขอบคุณค่ะ
สารงานก่อนรับต่อทีออมแอมละไมแสงทองเพชรบ้านแพง
ขออวยพรให้เพื่อนสุขสี ร้อยปีอย่าแยกจากกันแต่งงานแล้วขอให้คงมัน เพื่อนดวงดีไม่มีคำแข่งกันเขารักกันบนสวรรค์แดนใจ ขออวยพรให้เพื่อนสุขคนเป่าตังโกเข้าสู่รถไฟให้รวยล้ำนั่งรถเบนซ์รุ่นใหม่ ให้แฟนเพื่อนนั้นเป็นทาง ขอตัดใจเลิกจากแฟนเพื่อนเรา ถ้าเขามานั้นยกมือถ้าเขามานั้นยกมือบ่แค่เขานั้นบ่เบิ่งเพื่อนใจถึงเลยเป็นผู้นั้นทางมันนั้นเลยเฮาบ่อยากเว้าดอกเก่าความหลังน้ำตาพังสั่งเฮานอกเรื่องเหมือนคนบ้าจะเป็นให้หมู่ถนนหน สู่บทไปรักเขา ขออวยพรให้เพื่อนสุขใจ น้ำตาพังอย่ายุ่งกับเรา ขออวยพรให้เพื่อนกับเขา รักกันนานชั่วฟ้ามาลายชาตินี้นะเพราะมันแพ้พ่ายเพื่องความสวยนั้นสู่เพื่อนไม่ได้ ถึงยกใจเราต้องเป็น ผู้ เรียกแผลตัวเองไม่ฟังเรียกแผลตัวเองไม่ฟังให้คนสงสารทั้งน้องได้บ่รูปบ่ล้อก็เพียงคักแท้ท่านน้องบ่ติงในเสน่ห์แฝงหมู่ตัวเองเซ็กไปโดนพอแป้งกับเปลี่ยนเหลือนมองเศร้าว่าน้องพี่มนละคำถูกหล่นเอากันสุนสนเขาระบมหนาวหอนโอ้ยพรเขาแล้วบ่สวงในใจห่วงหึงไปซ้ำคำใบเงินบ่ลืมคำลืมเฮามันเจ็บปวงเครื่องหายห่วงเฮามันเจ็บ น้ำ น้ำตา บ่เจ็บเอา ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ
ยาวไปยาวไป
ขอเสียงคนมักฟังลำดังๆแน่จ้า ผู้บ่าวบังลำขอทางสามคำสิได้บอกกินข้าวกับหยังจังลงโลกเรื่องพักแล้วแน่บ่ต่อแล้ว ปืนคือมวนเต็มทางเวทีโดยฤทธิ์งามเงาไอ้นั่งฟังลำพับเพียบเรียบร้อยต่างกันกับเขาหรือว่าแม่เล่นกันสิเอาผู้บ่าวฟังลำเป็นหนึ่งในล้านนี่แหละใช่เลยบ่เคยพอบ่เคยเห็น